สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านสวยๆมารีวิวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งครัวนะคะ แล้วก็เส้นทางการเดินทางจากบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองประจวบเลยนะคะ อันนี้เรารีวิวเส้นทางหน้าบ้านแล้วก็เข้าบ้าน เส้นทางตรงนี้นะคะ จากถนนเพชรเกษมเข้ามานะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่าหมู่บ้านหนองกกนะคะ ก็จะใกล้ๆโรงเรียนบ้านหนองกกค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วก็จากเส้นทางตรงนี้เนี่ยเข้าไปในเมืองอยู่ราวๆประมาณ สาม กิโลเมตรเองค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะเข้าไปตัวเมืองแล้วก็ไปหน้าหาดอ่าวมะนาว อ่าวประจวบก็ไม่ไกลนะคะ เราเดินเข้ามาในบ้านนะคะ บริเวณบ้านบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานหรือว่า หกร้อย ตารางวาค่ะ รอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดค่ะ กำแพงรอบบ้านแล้วก็ประตูรั้วนะคะ ซึ่ง บ้านหลังนี้เนี่ยจะทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็คือว่าภายในบริเวณบ้านเนี่ยจะเป็น ทำถนนคอนกรีตนะคะ จากประตูรั้วเนี่ยเข้าไปถึงหน้าบ้านแล้วก็รอบบ้านสามารถที่จะขับรถเป็นถนนคอนกรีตเข้าไปหลังบ้าน ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่จอดรถกว้างมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะจัดสวนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสวนรอบๆบ้านสวยมากแล้วก็มีบริเวณที่จะปลูกพืชผักสวนครัวได้ด้วยนะคะ แล้วก็รอบบ้านเนี่ยเราจะปลูก หญ้านวลน้อยนะคะ หญ้าที่ทำให้สวยสะอาดตานะคะ แล้วก็ดูร่มรื่นดีค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะจัดสวนขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถ จะเป็นจอดมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะจอดรถยนต์หน้าบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสร้างสไตล์โมเดิร์นบ้านรุ่นใหม่นะคะ ด้านซ้ายขวาก็จะเป็นบริเวณจัดสวนค่ะ ด้านหน้าก็จะเห็นถนนลาดยางซึ่งเข้ามาจากถนนลาดยางเข้ามาหน้าบ้านก็ไม่กี่สิบเมตรนะคะ ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้นะคะ จากถนนลาดยางเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆบ้านกันนะคะ รอบบ้านก็จะปลูกต้นไม้จัดสวนไว้นะคะ ด้านขวามือและซ้ายมือก็จะมีสวนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ครัว และมีห้องโถงห้องรับแขกขนาดใหญ่นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ เส้นทางการเดินทางตรงนี้นะคะก็จะใกล้สะดวกสบาย จากจุดนี้ไปโรงเรียนหนองกกนะคะ ก็จะเยื้องๆบ้านเราก็อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เส้นทางตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินทางไปองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลักได้นะคะ แล้วก็จากถนนเพชรเกษมเข้ามาที่บ้านเราอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ จัดสวนร่มรื่นค่ะ แล้วก็ดูสะอาดตานะคะ มีมุมพักผ่อนนะคะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยจะมีหน้าบ้านค่ะ ก็จะขึ้นบันไดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนระเบียงหน้าบ้านค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่เป็นมุมรับแขก ด้านหน้าบ้านก็สามารถที่จะจอดรถยนต์หรือว่าจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ได้นะคะ และจะเป็นที่หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำอีกโซนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ตกแต่งสวยงามปูกระเบื้องไว้ก็จะเป็นสไตล์รุ่นใหม่โมเดิร์นนะคะ จุดนี้ค่ะเรายืนหน้าระเบียงบ้านก็จะเห็นถนนหน้าบ้านเลยนะคะ ว่าเป็นถนนลาดยาง ด้านขวามือของเราจากบ้านนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะถึงโรงเรียนบ้านหนองกกค่ะ จุดนี้จะอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นวิวหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศรอบๆ และใกล้กันนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีร้านอาหารรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ที่พักต่างๆด้วยค่ะ อันนี้เข้ามาในบ้านก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆค่ะ ห้องโถงจะมีแอร์ติดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ ไฟรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนสเต็ปหลายสีได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ขายก็จะให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์หลักภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นของใช้ส่วนตัวเท่านั้นที่เรานำออกนะคะ หลังนี้ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ในบริเวณบ้านหลังใหญ่นี้ก็จะเป็น สอง ห้องนอนค่ะ โซนหนึ่งก็จะเป็น หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอก หนึ่ง ห้องค่ะ สำหรับภายในบ้านหรือว่าตัวบ้านนะคะ โครงสร้างนะคะก็เพดานบ้านเนี่ยในห้องโถงเนี่ยจะสูงมากเลย แล้วก็ทุกๆห้องจะสูง อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ แล้วก็จะทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยไม่อึดอัดไม่ร้อนค่ะ อันนี้เราเข้าไปดูในห้องนอนกันนะคะ ด้านซ้ายมือจะมีหนึ่งห้องนอน และมีหนึ่งห้องน้ำโซนนอกนอกห้องนอนนะคะ และขวามือก็จะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกค่ะ ห้องนี้ไม่ได้ติดแอร์ค่ะ และจะมีห้องน้ำด้านนอกหนึ่งห้อง ห้องนอนนี้จะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องน้ำก็จะปูกระเบื้องสีเรียบสวยสะอาดตา บ้านหลังนี้ยังใหม่อยู่นะคะ ก็สร้างไม่กี่ปีเองนะคะ โซนระเบียงหน้าห้องนอนนะคะ แล้วก็จะยืนจากจุดนี้เรายืนก็จะห้องโถงกว้างๆเพดานสูงนะคะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ รอบๆบ้านก็จะเป็นกระจกหน้าต่างจะเป็นบานกระจกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ ห้องนอนห้องนี้ก็จะติดแอร์ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะปูกระเบื้องสีขาวเรียบสวยสะอาดตาค่ะ ค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ภายในบ้านหลังใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีสองห้องนอนและสองห้องน้ำค่ะ และอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ห้องนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ ค่ะ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้อง สี เรียบสะอาดตานะคะ ก็จะเป็นสีครีมสีขาวค่ะ อันนี้ในห้องโถงนะคะ ห้องโถงก็จะติดแอร์สองตัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเปิดออกไปห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะแยกเป็นสัดส่วนค่ะ ซึ่งจะ มีประตูปิดเปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็จะมีตู้เย็นนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้าค่ะ แบ่งโซนนะคะ ระหว่างครัวและโซนซักล้างค่ะ ที่ตั้งเครื่องซักผ้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนครัวค่ะ ห้องครัวก็มีขนาดใหญ่กว้างค่ะ มีตู้เก็บของใต้ซิงค์นะคะ แล้วก็เตาแก๊สค่ะ ภายในครัวก็มี บริเวณกว้างๆเลยนะคะ สำหรับห้องครัวนี้ค่ะ ด้านบนของผนังนะคะทำให้อากาศถ่ายเทโปร่งโล่งสบายก็ดูไม่อึดอัดนะคะ และเดินออกมาจากห้องครัวนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกโซนหนึ่งที่เป็นห้องนอนส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านค่ะ หลังบ้านก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่เลยนะคะและบ้านหลังนี้ก็จะมีปั๊มน้ำและก็แท้ง สำรองน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะ หลังบ้านจะมีบ่อปลาขนาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นโซนที่จัดเป็นมุมนั่งเล่นและรีแลกซ์อีกโซนหนึ่ง บ่อปลาก็จะเป็นทำเป็นสระบัวแล้วก็เลี้ยงปลาไว้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เราสามารถที่จะ จัดตกแต่งให้เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจอีกมุมหนึ่งได้เลย บ้านหลังนี้ก็จะมีบรรยากาศดีนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่สองงานหรือว่า หกร้อย ตารางวา ก็จะแบ่งโซนสัดส่วนระหว่างบ้านแล้วก็สวนด้านหลังบ้าน แล้วก็จะเป็นบ่อปลารวมทั้งที่จอดรถต่างๆด้วยนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่ใช้สอยต่างๆนั้นสะดวกสบายนะคะ และด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งค่ะ ในโซนที่เราจัดเป็นสวนตรงจุดหลังบ้านนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าห้องน้ำด้านนอกได้ เราไม่เข้าห้องน้ำในบ้านได้เลยนะคะ เพราะเราทำห้องน้ำด้านนอกไว้อีกหนึ่งห้องค่ะ ในโซนสวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบ่อปลาค่ะ บรรยากาศจะดีมากร่มรื่นเลยนะคะ โซนนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังบ้านรอบๆ เส้นทางการเดินทางจากจุดนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เส้นทางการเดินทางนะคะ ก็จากกรุงเทพมหานครนะคะ เดินทางมาจุดนี้นะคะ จะเรียกว่าสี่แยกหนองกกนะคะ ก่อนถึงตัวเมืองอยู่ราวๆประมาณ สาม กิโลเมตร ถึง สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ก่อนถึงสี่แยกตัวเมืองนะคะ เลี้ยวเข้ามาขวามือตรงจุดสี่แยกหนองกกนะคะ หรือว่าตรงจุดนี้เนี่ยจะมีร้านอาหารข้าวหอมอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นจุดใหญ่ค่ะ อันนี้ด้านหลังก็จะมีค่ะบ้านไม้นกดาว ซึ่งจะทำด้วยไม้ไผ่ก็จะมีสามหลังก็จะให้ด้วยนะคะ ขายรวมกับบ้านหลังน้อยนะคะ ซึ่งจะเป็นบ้านไม้ไผ่ตรงนี้สามหลังก็ยกให้ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ ก็สามารถที่จะ จัดทำเป็นมุมเล็กๆได้นะคะ ก็จะเป็นกระท่อมน้อยนะคะ ทำด้วยไม้ไผ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้าน จะมีต้นตาลขนาดใหญ่หนึ่งต้นนะคะ แล้วภายในสวนก็จะมีต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ต้นมะม่วงนะคะ และต้นไม้เล็กๆอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ อันนี้เราก็จะเดินบริเวณรอบๆนะคะ เราจะล้อมกำแพงรอบบ้านไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะทำให้เห็นว่ารอบๆบริเวณบ้านของเรานะคะ มีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะมีจะเป็นต้นแผ่บารมี ซึ่งทำให้หลังบ้านร่มรื่น ตรงจุดนี้นะคะ ที่เราเห็นหลังคาห้องเล็กนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอกที่อีกหนึ่งห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นตาลขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีลูกตาลด้วยค่ะ ลูกตาลก็จะดกมากเลยนะคะ จากถนนเพชรเกษมเข้ามานะคะ อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า จนถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ แล้วก็เส้นทางการเดินทางนะคะ จากบ้านเรานะคะ จะใกล้ๆรีสอร์ทที่พักต่างๆ ก็อยู่ราวๆประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ และก่อนถึงบ้านเรานะคะ ก็จะมีโรงเรียนสอนขับรถด้วยค่ะ ก่อนถึงบ้านเรานะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงอื่นๆนะคะ ก็จะมีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านตัดผม ร้านชำนะคะ ต่างๆ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ซึ่ง หาซื้อสิ่งของต่างๆ ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็จากจุดนี้ไม่ไกลจากวัดหนองพังพวยนะคะ ซึ่งอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ไปศูนย์รถโตโยต้านะคะ อยู่ราวๆประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ศูนย์รถฟอร์ดนะคะ อยู่ราวๆประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ และจุดนี้นะคะ ก็จะมีศูนย์รถยนต์ต่างๆ อยู่ สาม ศูนย์นะคะ ก็จะเป็น อีซูซุ โตโยต้า แล้วก็ฟอร์ดนะคะ ซึ่งจะเป็นศูนย์รถก็จะเป็นจุดหลักนะคะ ที่เป็นจุดสังเกตว่าถ้าเห็นจุดนี้นะคะ เราก็จะถึงแยกหนองกก แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาที่บ้านได้เลยนะคะ จากจุดนี้นะคะ ไปปั๊มปตทนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะ จากจุดนี้นะคะ ไปสี่แยกประจวบอยู่ราวๆประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าแมคโครโกบอนนะคะ อยู่ราวๆประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ไปโลตัสสาขาใหญ่ก็อยู่ราวๆประมาณ ห้า กิโลเมตรเองค่ะ เข้าตัวเมืองไปนะคะ ซึ่งจะเข้าตัวเมืองไปที่อ่าวประจวบหรือว่าไปที่หาดนะคะ ไปทะเลนะคะ อยู่ราวๆประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลประจวบนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดก็อยู่ราวๆประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ และเส้นทางการเดินทางจากจุดนี้นะคะ เดินทางไปอ่าวมะนาวประมาณ เก้า กิโลเมตรเองค่ะ ในตัวเมืองนะคะ ก็จะมีวิทยาลัยเทคนิคหรือว่าพาณิชยการหรือว่าจะเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะคะ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันเลยนะคะ ซึ่งการเดินทางไม่ถึง สิบห้า นาทีก็จะถึงนะคะ ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ตัวเมืองมากๆเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับที่หลายๆท่านสนใจบ้านบรรยากาศบ้านสวนนะคะซึ่งก็จะมีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะคะขายไม่แพงเลยนะคะก็ขายในราคา สี่ล้านเก้าแสนบาทนะคะในราคานี้นะคะก็สามารถที่จะต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะคะซึ่งจะให้เบอร์ติดต่อไว้นะคะ สามารถติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์คุณพีนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สี่ หก หก แปด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สี่ หก หก แปด นะคะ คุณพีเจ้าของบ้านนะคะก็เจ้าของประกาศขายโดยตรงเลยนะคะสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าขอเส้นทางหรือต่อรองราคาได้เลยนะคะซึ่งเจ้าของขายเองนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะบรรยากาศบ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะคะที่ หลายท่านนะคะชอบบรรยากาศบ้านสวนก็สามารถที่จะ เข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะคะซึ่งติดต่อโดยตรงกับคุณพีเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะหรือว่าจะแอดไลน์นะคะก็แอดไลน์คุณพีได้เลยค่ะซึ่งเป็นเบอร์ติดต่อโดยตรงนะคะก็จะให้รายละเอียดต่างๆไว้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดท้ายคลิปไว้ให้นะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆของบ้านและหรือช่องทางการติดต่อและสำหรับบ้านหลังนี้ท่านใดสนใจเยี่ยมชมก็สามารถติดต่อโดยตรงกับคุณพีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านได้เลยนะคะเยี่ยมชมบ้านติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์คุณพี ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สี่ หก หก แปด นะคะ เส้นทางจากกรุงเทพนะคะก่อนถึงอำเภอเมืองไม่เกินสามกิโลเมตรค่ะเลี้ยวขวาแยกร้านอาหารครัวใต้ครัวข้าวหอมนะคะเข้ามาถึงบ้านก็ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะหรือว่าไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะก่อนถึงโรงเรียนบ้านหนองกก จากกรุงเทพเดินทางมาถึงบ้านหลังนี้นะคะก็ใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครึ่งนะคะก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะเส้นทางถนนเพชรเกษมแล้วก็เลี้ยวเข้ามาแยกหนองกกก่อนถึงสี่แยกประจวบนะคะเข้าตัวอำเภอเมืองค่ะและจากจุดนี้นะคะเดินทางไปอำเภอหัวหินใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเองนะคะก็เป็นเส้นทางที่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะและจากจุดนี้นะคะเดินทางไปอำเภอปราณบุรีก็อยู่ราวๆประมาณสี่สิบนาทีเองนะคะเส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะสนใจติดต่อสอบถามคุณพีเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเยี่ยมชมได้นะคะติดต่อสอบถามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ